รักมีไว้แต่ง คิดมีไว้ในใจ รักมีไว้แต่ง เป็นเมียมีไว้แต่ง คิดในใจ เป็นแค่รัก จำไว้ <laughs> จำไว้ทั้งสี่บ่ความรักครับ รักคิดไว้ในใจ ถ้ารักแท้ต้องแต่งงานครับ ครับ
ขอคำคมแบบบ่มีผัวนะครับ
<coughs> รักนี้ต้องมีโสด แต่รัก ปลอม ต้องไม่มีแฟน
เฮ้ยจีบสาวหนะครับ
จีบสาว
โดยเนื้อนี่
มุกจีบสาว
เอาแบบเนื้อนะครับมีเนื้อครับ
แบบมีเนี้ยนะ มีเนี้ยมุกจีบสาวแบบดิ้งดิ้งกันอยู่ในผับรักแท้ต้องแฟนจริงรักปลอมต้องแฟนกิ๊กถ้ารักเมียหลวง ต้องแฟนแท้เมียน้อย ต้องเป็นแค่กิ๊กแค่เฉย
โอเค
คำคมบาดใจรักคิดมีไว้ในใจรักแท้ต้องแต่งงาน รักจริงต้องหวังแต่งแต่ถ้ารักแฟนต้องหวังมีลูก
ขอคำคมนะครับ
คำคม ความรัก มีไว้เพื่อแต่งแต่รักจริง ต้องหวังมีลูก <laughs> รักแท้ต้องแต่งงาน แต่ถ้ารักปลอม ต้องหวังเล่นชั่วคราว
อืม
โอเค
อันมีมุกอีกไหมครับ มุกจีบสาวมีอีกไหมครับ
มุกจีบสาว
ครับ
มุกจีบสาว ก็เอาเป็นว่าคนดีชอบแยกไข่คนอย่างเราชอบเธอ คนอย่างเราชอบเออ
ไอ้ความคำคมเนี่ย
คำคมความรักครับรักมีไว้ในใจแต่งงานมีไว้เป็นแฟน กิ๊กต้องเล่นสาวปลอมแต่สาวสารคาม ต้องสาวแท้
ขอคำคมหนะครับ
คำคมนะครับคำคมความหล่อหรือว่าความรักคำคมรักเนาะ
คำคมความรักเอ้ยความหล่อดีกว่าครับ
คำคมความหล่อ หล่อเรา ต้องผู้ชาย แต่ถ้า หล่อหลอก ต้อง เป็นตุ๊ดครับ กินรสแซ่บ ต้องตำป่า ถ้ากินป่า ก็ต้องกินใบไม้
สุดยอดครับ จัดไป
ควายแคปชั่นได้
สิ้นเลย
ซื้อสิ้นเจ้ากินเมื่อไหร่ไหม
ควายแคปชั่นได้
อู้เจ้าใช้คลิปข่อยไหม
รักนี้ <coughs> มีแท้ แต่รักสมมติมีปลอม
ควายแคปชั่นได้
สิ้นเลย
ซื้อสิ้นเจ้ากินเมื่อไหร่ไหม
รักแท้ มีไว้แต่งงานแต่รัก ชั่วคราว <laughs> มีไว้เป็นกิ๊กครับ
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ความรักมันก็เหมือนภูเขาแต่ถ้ารักเรามันก็ไม่มีอะไร สู้ชีวิต ด้วยความซื่อสัตย์ ถ้ารักใจจริงต้อง ทำงาน
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ เอานักกีฬา นักกีฬา
กีฬา เป็นยาชูใจ แต่ รักแท้ ต้องให้อภัย ชีวิตของเราต้องสู้ในใจ แต่ถ้าชีวิตจริง ต้องสู้ด้วยตัวเอง นะ
ขอคำคมหน่อยครับ
คำคมแบบรักครับคำคมความรักครับ กีบดอกเป็นแค่ดอกไม้แต่กีบสาว เป็นแฟนกันได้ครับ
โอ้คิงติดคิงซิกเป็นซิกเลย
กีบดอกเป็นแค่ดอก
ขอคำคมนะครับผม
คำคมจีบสาวนะครับ ก็คือทำทากับไปบอกเขานะครับว่าผมมัน มาแต่บ้านอื่นนะครับผม บ่มีหมู่ไปกินข้าวนำอยากชวนไปกินข้าวนำเป็นหมู่นะครับผมบ่มีหมู่คุย
ครับ ครับผม ครับ
นะครับไปกินเป็นหมู่ผมเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับผม
นี่แหละครับย่างกันไปเลยนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผม ความรักก็เหมือนชาเย็นแต่ความเย็น ก็เหมือนลม <laughs> คำคมจีบสาวจีบคนต้องจีบสาวแต่จีบ ดอกไม้เป็นแค่กีบดอก <laughs> จีบสาว รักแท้มีอยู่จริงแต่รัก สมมุติมีแค่คิดครับ นะครับ
ขอคำคมจีบสาวนะครับ
อ๋อคำคมจีบสาวครับแบบคำคมให้ๆไงนะครับเนาะ
ครับ
รักมีไว้ในใจ แต่งงานมีไว้เพื่อแฟน
จำนี่บ่
ประมาณนี้ คำคมนะครับแบบกินข้าวนะครับ ถ้ากินข้าวต้องกินเยอะถ้า ใส่ใจต้องรักผมครับ มุกจีบสาวฮาครับ